สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเปลี่ยน ลำโพงมือถือนะครับ มือถือเครื่องนี้มันเสียงเบานะครับ เราจะมาดูขั้นตอน เปลี่ยนลำโพงต่อไปนะครับ เราต้องปลดสายแพรตัวนี้ออกครับ ดันตัวล็อกไม่ขึ้นครับ เราปลดสายแพรนี้ออกแล้วแล้วก็คลายน็อตครับ เราก็ไปหาลำโพง ตัวอื่นมา เปลี่ยนเข้านะครับ ขันน็อตยึดให้แน่นนะครับ แล้วก็บัดกรีสายลำโพงนี้เข้า สีดำตัวนี้คือสายลบนะครับ สีแดงนี่คือสายบวก เราก็บัดกรี ตัวนี้บวกเข้าตรงนี้นะครับ ก็สายดำ ก็เข้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยว จะ ร่วมรัดตัดตอนถ้านั้นมันยาวนะครับ ผมต่อเสร็จแล้วผมจะประกอบแล้วมาลองลำโพงให้ดูนะครับ เมื่อเราต่อลำโพงเข้าเรียบร้อยแล้ว เราก็ ประกอบ เมื่อเราต่อลำโพงเสร็จแล้ว เราประกอบแล้วเราก็มาลองเสียงดูนะครับ ระดับเสียง เสียงดังนะครับ เสียงดังนะครับดังดีนะครับ ดังดีนะครับลำโพงตัวใหม่ สำหรับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีนะครับ